สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Like Flying นะครับ ก็วันนี้ออกมาขี่รถตอนเช้าวันเสาร์ครับ ก็ รถยังไม่ค่อยเยอะมากนะ ตอนนี้เวลาประมาณ แปดโมงยี่สิบหก นาทีนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมา ชวนขี่ไปคุยไปครับ เรื่องว่า ซื้อ X-ADV มือสองเนี่ย คุ้มไหม น่าซื้อไหมนะครับ เพราะว่า อย่างที่เราได้เห็นข่าวลือนะครับ ออกมากันเรื่อยๆเนี่ย ก็คือ มันใกล้จะเปิดโมเดลใหม่แล้วสำหรับ X-ADV นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าตัวปัจจุบันเนี่ยมันใกล้จะตกรุ่นแล้วล่ะ ทีนี้ ถ้าเราจะซื้อมือสองนะครับ ของไอ้ตัวโมเดลปัจจุบันเนี้ยมันยังมันยังโอเคอยู่ไหมนะ ยังคุ้มอยู่ไหม เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ถ้าถามผมอย่างแรกต้องดูจุดประสงค์การใช้งานครับ ว่าเราอ่ะซื้อรถมาเพื่อเพื่อจะใช้งานอะไรบ้างนะ เช่น ออกซื้อมาออกทริปนะครับ หรือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ก็คือประมาณว่าเป็นรถคันเดียวใช้ทุกงานนะครับ อันนี้ผมว่าได้อยู่นะ คือ X-ADV อ่ะมัน มันออโต้ไงใช่ไหมเป็น ดี ซี ที นะครับ ขี่สบายก็คือใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ได้อยู่แล้วล่ะ หายห่วงนะครับ ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ ไปซื้อกับข้าวนะครับ จ่ายตลาดติดกล่องหลังใบเดียวเนี่ย ได้เลยนะครับ เก็บของได้เยอะนะครับ ตามไซส์ของกล่องที่เราติดนะครับ ส่วนแบบ เรื่องไปออกทริปไป เที่ยวนะครับ ไกลๆอย่างเงี้ย คือมันรถมันมันเหมาะอยู่แล้วครับ ด้วยไซส์ของรถด้วยขนาดกำลังเครื่องยนต์นะครับ คือมันไปได้ สบายมาก แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยขี่แบบไม่เหนื่อยไม่ล้านะครับ ดังนั้นเนี่ยในความคิดของผมนะ ก็คือถ้าเป็นรถเรากะว่าเป็นรถคันเดียวแล้วใช้แบบครอบคลุมเลยอะผมว่าได้อยู่นะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องเอ่อการซื้อมือสองนะครับ ก็จะมีหลักๆน่าจะมีสองแบบเนอะก็คือเราเนี่ยซื้อสดนะครับ อย่างแรกเนี่ยซื้อสดจากเจ้าของเก่าหรือว่าจากไปตัดสดมาจากไฟแนนซ์ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้คือถ้ามีเงินสดเพียงพอนะครับ ซื้อสดมันก็ดีตรงที่ไม่ต้องผ่อนนะครับ รวมถึง เอ่อ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเพิ่มเติมแล้วนะครับในเคสที่ว่า อันนี้ผมพูดถึงเคสที่แบบต้องไปจัดไฟแนนซ์ใหม่นะ คือบางทีเจ้าของเก่าใช่ไหมครับเขาซื้อสดไว้ซื้อสดมานะแล้ว เราอ่ะไม่ไม่สามารถจะซื้อสดได้นะครับซื้อด้วยเงินสดได้ทั้งหมด เราก็ต้องเอาไปเข้าไฟแนนซ์อีกทีหนึ่งซึ่งก็ต้องเสียดอกเบี้ยอีกนะครับ ก็ต้องไปคำนวณว่า เนี่ยต้องจ่ายดาวก่อนเท่าไหร่นะครับเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่รวมเบ็ดเสร็จ ผ่อนกี่งวดจ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับซึ่ง เงื่อนไขเนี้ยผมว่าเป็นเงื่อนไขที่อาจจะ ถ้าถามผมนะผมว่าคุ้มค่าน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะต้องเสียดอกอีกต่อหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ถัดมา เป็นเรื่องซื้อผ่อนนะครับก็คือก่อนหน้านี้อ่ะซื้อซื้อสดจบไปแล้วนะคือสมมุติเรามีเงินซื้อสดเราก็ไปตัดสดจากไฟแนนซ์เนาะหรือว่า ซื้อสดจากเจ้าของเดิมทำเรื่องโอนให้เรียบร้อยครับอันนี้จบไป นะครับถัดมาซื้อผ่อนนะครับซื้อผ่อนก็มีสองแบบเนาะอย่างแรกที่ผมกล่าวไปสักครู่นี้ก็คือเราอ่ะไป เราไปจัดไฟแนนซ์ใหม่หมายถึงว่า เจ้าของเดิมนะครับเขาซื้อเป็นเป็นแบบเป็นเงินสดมาหรือเขาผ่อนหมดไปแล้วก็แล้วแต่นะครับแล้วเราจะซื้อให้เป็นผ่อนเราก็ต้องไปเอาไปเข้าซื้อรถมาแล้วเราเอาเอาไปเข้าไฟแนนซ์อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ดอกเบี้ยไฟแนนซ์จะค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ว่ามันจะจ่ายเงินดาวน์อาจจะไม่มากก็เถอะแต่ว่าดอกเบี้ยมันจะสูงพอเรา ผ่อนรวมรวมคูณคูณแล้วเนี่ยมันจะมันจะค่อนข้างแพงเลยแหละนะ choice เนี้ย ผมว่าไม่ไม่ค่อยคุ้มนะครับสำหรับการเอาไปเข้าไฟแนนซ์ต่างหากข้างนอกนะ อีก choice หนึ่งนะครับก็ เป็นการเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อนะครับจากไฟแนนซ์เดิมนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผม ซื้อเจ้าคันนี้มานะ ก็ ข้อดีนะครับก็คือ เราอ่ะได้ใช้ดอกเบี้ยเดิมนะครับจากที่เจ้าของเก่าเขาเขากู้ไฟแนนซ์ไว้นะซึ่งจริงๆมันก็มักจะเป็นดอกเบี้ยแบบ รถมือหนึ่งอ่ะค่อนข้างถูกนะครับแบบ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆหรือ สี่เปอร์เซ็นต์ ต้นๆอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ ผ่อนงวดต่อจาก เจ้าของเก่านะครับ แต่ว่าการจะซื้อแบบเนี้ยเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อเนี่ยบางทีต้องต้อง ดูเงื่อนไขของเจ้าของเดิมที่เขาจะขายนะครับว่าเขาแบบเอ้ยอยากให้เรา จ่ายดาวก่อนเท่าไหร่ รวมถึงมันมีค่างวดนะที่เราจะต้องจ่ายล่วงหน้ากับไฟแนนซ์เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่ง เอาตรงๆก็คืออาจจะต้องมีแบบเงินเงินก้อนตั้งต้นประมาณนึงคือ เผลอๆนะบางทีอาจจะแบบ เป็นเงินก้อนที่พอจะไปดาวมือหนึ่งได้เลยนะครับ แต่ข้อดีนะครับของการซื้อแบบนี้นะครับก็คือ เหมือนกับ เรียกว่าไงดีอย่างแรกอะได้ดอกเบี้ยถูกนะครับดอกเบี้ยเหมือนรถมือหนึ่ง อย่างที่สองนะครับ พอ คำนวณแล้วเนี่ยคือ เหมือนกับว่าพอเราเปรียบเทียบกับการซื้อรถมือหนึ่งนะครับ รถมือหนึ่งเนี่ยเราสมมุติว่าคันนี้ราคา สี่แสนห้าพัน ใช่ไหมเราซื้อเราก็จัดไฟแนนซ์อีกมันก็จะมีค่าดอกเบี้ยของไฟแนนซ์ on top ไปอีกนะครับดังนั้นเนี่ยราคารถสุทธิที่เราเราจะซื้อมาแล้วเนี่ยมันอาจจะอยู่ประมาณ สมมุติ จัด ไฟแนนซ์สี่ปีนะครับดอกเบี้ยก็อาจจะตกอยู่ประมาณปีละ เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะ เราอาจจะอยู่จ่ายสุทธิอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่น กว่าๆถึง สี่แสนสี่หมื่น นะครับ แต่ว่า ถ้าเรา ซื้อรถผ่อนต่อมาจากเจ้าของเดิมนะครับ คือเรา คล้ายๆกับว่า ถ้าเราแบบต่อรอง หรือกับเจ้าของเดิมมามาบ้างนะครับหรือว่าเราแบบเฮ้ยคำนวณดีๆอ่ะบางทีเหมือนกับว่าเราเราคล้ายๆกับว่าได้เจ้าเจ้าของเดิมเขาจะจ่ายดอกเบี้ยมาให้ เราหมดแล้วเลยนะคือคล้ายๆกับ คล้ายๆกับเราซื้อรถแล้วไม่เสียดอกเบี้ยอีกแล้วนะครับ แต่จริงๆมันก็เสียแหละนะแต่ว่าแต่ว่าพอรวม หักลบกลบกันแล้วเนี่ยอย่างสมมุติคันนี้ครับผมได้มา เอ่อประมาณสามแสน ถ้าคิดรวมทั้งหมดรวมดอกเบี้ยด้วยเนี่ยประมาณ สามแสนหกหมื่น นะครับแต่ว่าถ้าไม่รวมดอกเบี้ยเนี่ย สมมุติว่า ลองลองหักดอกเบี้ยออกนะครับ มันจะอยู่ประมาณสามแสน สามแสนสาม นะครับซึ่ง รถปีสองพันสิบเก้านะตอนที่ผมซื้อนะวิ่ง สี่พัน โลนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ สามแสนสาม กว่าสามแสนสี่ นะครับมี ของแต่งมาให้พอประมาณนะครับมีท่อก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วแล้วก็ ไฟสปอตไลท์ข้างหน้าอีก เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ โลโบ้นะครับไฟสปอตไลท์ของโลโบ้ เจ็ดพันเก้าร้อย มั้งนะราคา คือโอเคหักไปหักมาเออมันก็โอเคอยู่นะคือรถเนี่ยแบบเหมือน เหมือนใหม่เลยนะครับแล้วก็ได้ของแต่งมาด้วยแล้วก็ราคาเหมือนเราเรามาผ่อนต่อโดยที่แบบเออเราไม่ ไม่ต้องไปเสียดอกเบี้ย on top ต่างหากอีกแล้วนะครับ อืมอันนี้ก็เป็นความคิดผมตอนซื้อนะก็คือเราก็ประหยัดไปไปหลายส่วนแหละของแต่งหนึ่งละดอกเบี้ยอีกหนึ่งละนะครับก็รวมๆ คือถ้าเปรียบเทียบกับการซื้อมือหนึ่งผมว่าผมประหยัดไป เป็นแสนเหมือนกันนะอืม นะครับแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันครับการซื้อรถมือสองก็ต้องแบบดูละเอียดหน่อยนะครับดูสภาพดู แบบว่า อ่ะเลขไมล์ก็ส่วนหนึ่งแหละนะครับแล้วก็ดูแบบ ประวัติของรถอย่างเช่นการเข้า service ศูนย์นะครับ แล้วก็ การลงในหน้าสิบแปดนะครับ เล่มเขียวหน้าสิบแปดที่ว่าบันทึกของ ของเจ้าพนักงานนะครับขนส่งก็คือเวลาที่รถเนี่ย มีรายการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดต่างๆนะครับก็จะลงในนั้นเช่นการแจ้งจอดเพื่อแบบสุบแจ้งแจ้งจอดเพื่อซ่อมในเคสที่แบบไปซ่อมนานๆนะครับทีเนี้ย ก็มักจะมีการไปแจ้งจอดกันเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียภาษีประจำปีนะครับ ก็ก็ต้องดูเหมือนกันนะเวลาที่ซื้อรถนะครับ อืมก็เป็นอันนี้เป็นเป็นแบบ แนวคิดนะในการซื้อรถมือสองที่ที่ผม ที่ผมใช้นะครับในการซื้อคันนี้นะก็ตอนแรกก็ชั่งใจเพราะจริงๆ เงินที่จ่ายให้เจ้าของเดิมไปอะครับมันก็ดาวแบบ ดาวมือหนึ่งแบบ หนักๆได้เลยแหละ แต่อืมแต่ว่าเออพอคำนวณแล้วเราซื้อมือสองคันก็ไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยสภาพเนี่ย อืม มันก็ถือว่าก็เลยคิดว่าเออนี่คุ้มกว่านะครับ ไม่ต้องไปแต่งต่างหากด้วย แต่ว่ารุ่นอื่นก็ ใช้แนวคิดเดียวกันได้นะก็คือดูเรื่อง การคำนวณเนี่ยนะครับราคาที่เราจ่ายไปทั้งหมดสำหรับเรื่องสำหรับสำหรับการซื้อรถนะ ส่วน X-ADV คันนี้นะผมซื้อมาตั้งแต่ประมาณ เดือนมิถุนายนนะครับเดือนหก ตอนนี้ก็จะสิ้นเดือนเก้าแล้วใช้งานมาประมาณ สามเดือน ก็มีขี่ไปทำงานนะครับ ไปออกทริปสวนผึ้งนะครับไปบ้านนี้ต่องนะครับ ก็ happy ดีทุกอย่างครับคือมันใช้งานได้ครอบคลุมจริงๆนะครับ ออกต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยคือ สบายอยู่แล้วนะครับ กำลังเครื่องขนาดรถความนิ่งนะครับ คือในช่วงทริปที่ไปอีต่องอ่ะคือผมแบบเจอฝน ตลอด ทางเลยขากลับนะครับก็คือตั้งแต่ ทางออกจากบ้านอีต่องเลยแล้วก็วิ่งผ่านท้องผาภูมิผ่านการนะครับก็คือฝนตลอดแต่ว่ารู้สึกว่ามัน มั่นคงนะรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบรู้สึกหวาดเสียวน่ากลัวอะไรนะครับ สำหรับสำหรับการขี่รถแบบตอนฝนตกนะแต่ว่าก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ คือรถมันนิ่งอ่ะเวลาที่เราเราขี่ แล้วทำความเร็วนะครับ แล้วก็ติดกล่องหลังเนี่ยมีเบาะพิงคนซ้อนแบบสบายเลยอ่ะ อืมรู้สึกว่าเขา เขาซ้อนไปแล้วแบบเออรู้สึกดูไม่เหนื่อยนะครับดูค่อนข้างผ่อนคลาย นะครับ ส่วนการใช้งานในเมืองนะครับขี่ไปทำงานผมทำงานย่านสุขุมวิทนะครับตอนปลายๆคือทางสุทางคุณวิถีบางนาอะไรเงี้ยนะครับก็ ถนนมันค่อนข้างแคบเนอะก็มุดลำบากหน่อย เพราะแฮนด์คันนี้มันก็กว้างมีการแฮนด์อีกแต่ว่า พอชินแล้วก็ ไปได้นะไปได้เรื่อยๆคือเราไม่ได้แบบ รีบมากหรือว่าต้องมุดทุกจังหวะทุกช่องนะครับมัน มันโอเคอะนะแต่ว่าโอเคแหละน้ำหนักรถที่เยอะมันก็อาจจะทำให้เราแบบเวลาเวลาเราต้อง หลบรถ จังหวะรถติดๆก็จะมีแบบเออใช้กำลังหน่อยนะครับ ส่วนการซื้อมือสองครับในจังหวะเนี้ยที่ โมเดลใหม่มันมีข่าวลือจะเปิดตัวออกมา เต็มทีแล้วนะ ก็อันนี้จริงๆต้องอยู่ที่ความพึงพอใจด้วยครับว่าไอ้โฉมเดิมเนี้ยมันมันยังตอบโจทย์เราอยู่ไหมนะ ถ้าเรา ขี่โฉมเก่าแล้วโอ้เห็นโฉมใหม่มา เราจะรู้สึกไงแบบ ไม่ไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่ขี่รถโฉมโฉมเก่านะครับ อีกอย่างก็คือ ออปชั่นนะครับ คืออย่างที่เราเห็นข่าวเปิดข่าวแบบข่าวไม่ใช่ดิเห็นคลิปนะครับที่เตรียมจะเปิดตัว Forza เจ็ดห้าศูนย์ นะ มีหน้าจอสีนะครับมีปุ่ม Push Start นะครับ ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ถ้า X-ADV ตัวใหม่นะครับออกมาแบบนั้นนะครับจอสีมี Push Start มีออปชั่นอะไรที่แบบ มัน สมมุติมันยกมาจากแอฟริกาทวิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย มาอย่างเงี้ยนะเรา เราแบบจะอยากได้แบบนั้นมากกว่าไหมอะไรเงี้ยคือถ้าอยากได้ของใหม่มากกว่าอะรอรอหน่อยซื้อมือหนึ่งอะก็ ก็ก็โอเคกว่าแน่นอนละครับในระยะยาวเนาะเพราะว่ามันเป็นรถที่โมเดลใหม่กว่าพวก เอ่อความสดใหม่เนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้อง ต้องต้องรออีกหน่อยแล้วก็ต้องเรียกว่าใช้เงินมากกว่านี้แหละเพราะมันจะต้องซื้อมือหนึ่งนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยที่จะเปิดตัวใหม่ก็ยังไม่แน่นอนว่ามันจะเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกผมก็ลังเลนะคือจริงๆอ่ะคิดอยู่แล้วแหละว่า มันใกล้จะเปิดตัวใหม่ เพราะว่า มันก็ครบใกล้ๆอายุโมเดลมาแล้วนะครับ แต่ว่า ในใจว่าเออสมมุติมันเปิดตัวแล้วกว่าจะขายในไทยนะครับก็อีกนานพอดู แล้วก็ คำนวณแบบ ราคาเนอะที่ที่เราจะต้องจ่ายการซื้อรถเนี่ยเออคิดว่าเออ ซื้อมือสองเจอเขาประกาศขายพอดีนะครับมันมัน โดยรวมเงื่อนไขอะมันโอเคกับเรานะครับเราก็เลยอ่ะซื้อเลยนะครับ ก็คือคิดไว้ในใจแล้วล่ะถึงแม้ว่า จะมีโมเดลใหม่มาเนี่ยเราก็ ไม่ไม่เสียดายนะอืม คือเราก็ยัง happy ที่จะใช้คันเดิมนี้ต่อนะเพราะว่า option โดยรวมเนี่ยผม ผมพอใจมากๆแล้วนะครับรูปทรงรถเนี่ยแล้วก็การใช้งานนะครับก็คือ แบบ อืมมันมันมันลงตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยก็เลยไม่มีปัญหาอะไรกับกับว่า ซื้อในช่วงปลายโมเดลนะครับ ก็นี้ก็เพื่อนๆลองไปพิจารณากันดูนะครับว่า เนี่ยการซื้อ มือสองนะครับรวมถึงการซื้อมือหนึ่งก็แล้วแต่ในช่วงปลายโมเดลนะครับแล้วก็เงื่อนไขการซื้อมือสองแบบต่างๆเนาะซื้อสดซื้อ ผ่อนต่อจากเจ้าของเดิมเปลี่ยนสัญญานะครับแล้วก็หรือว่าการเอาไปจัดไฟแนนซ์ใหม่เนี่ยแบบไหน แบบไหนที่ เพื่อนๆคิดว่ามันโอเคกับตัวเองมากที่สุดนะครับ คือแต่ละคนเนาะก็มีเงื่อนไขแตกต่างกันแหละความพร้อม มีภาระมีอะไรเงี้ยแตกต่างกันก็ ก็คงจะมี สิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ อันนี้ผมก็เอาแนวความคิดผมมาแชร์ให้ฟังกันนะครับถ้า เพื่อนๆคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์กันไว้ข้างใต้นี้ได้นะครับก็เดี๋ยวมา พูดคุยกันเนอะว่าแบบเฮ้ยทางเรื่องไหนมันมีข้อดีข้อเสียกันยังไงบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ